สวัสดีครับ หลังจากที่ฝนตกนะครับ จะมีสัตว์มีพิษออกมาเพ่นพ่าน ตามท่อระบงท่อระบายน้ำ เมื่อวาน จับได้ตัวหนึ่งเป็นตะขาบ ตัวใหญ่มาก ยาวประมาณเจ็ดแปดนิ้วอะครับ แต่ผมจะเอาไปปล่อยครับ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ จับน้องเขาคืนหนึ่ง น้องเขายังไม่ตาย ผมมาปล่อย มาปล่อยแถวๆนี้นะครับ ไปนะไม่ต้องกลับมาอีกนะ เริ่มเลย แล้วไปแล้วอุ้ยอุ้ยยาวถ้าโดนกัดนะโอ้โห นอนโรงพยาบาลแน่เลย ตัวใหญ่ยาวประมาณเจ็ดแปดนิ้วอะ อ่ะ โอเคนะ ไปแล้วนะจะกลับมาอีกนะ